แล้วก็นี่ลูกแก้ว แก้วสารพัดนึกเนี่ยอย่างนะแก้วแล้วก็แหวนนี่แหวนนี่ เขาเรียกบ่วงนาคราชงูกินหางอ่ะ หากินไม่อดตายเลยงูใช่ไหม แล้วก็หอย เบี้ยแก้ไว้แก้อาถรรพ์แก้อะไรนะแก้ไข ลูกปัดปัดเป่าไปนะมีอะไรไม่ดีเนี่ยกำไรเงินกำไรทองของคู่ ค้าขายทำอะไรมีกำไร นี่แผ่นโภคทรัพย์มีทรัพย์สิน มีเงินทองหน้า เพชรพลอย นะเก้าอย่างครบ ดีแล้วคนที่กลับบ้าน นะนี่มีพยัญ ท้าวเวสสุวรรณ นี่เจ้าแห่งยักษ์ เจ้าแห่งทรัพย์ เขากำลังกะทิรู้ป่ะ กำลังบูชากันเยอะ นะแล้วทางนี้ก็พญานาคเลยนะนี่ท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยววางเลย ใครเกิดวันไหนแล้วก็เลือกตามสีนะ มีตามสีเดี๋ยวสีแดงมีเดี๋ยวมาให้มี ไปคนละแผ่นนะ
ทางเพิ่นเบิ่งนะ
เดี๋ยวไปวางกันจะมีสีแดงอย่าลืม <laughs> มีเยอะ
อยากมีจบเนาะจ้า
ไว้ติดอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอานี่ไปต่อ ต่อไล่ปักเครื่องเส้นเลยนะ อยากให้ติดแดงๆอธิษฐาน เนี่ย แดงเลยหันหน้าไปทางนู้นเลยหน้าโต๊ะ ติดแดงๆนะ ฐานเทวดาเนี่ย พุทธพระธรรมพระสงฆ์เทวดาฟ้าดิน นะวันนี้ จะทำการแทนลูกชายลูกสะใภ้
ใจสบาย
พิธี ยกเสาเอก บ้านสร้างใหม่ ตำบลท่าทองใช่ไหม
ธาตุทอง
อำเภอสว่างแดนดิน
ดินจังหวัดสกลนคร
จังหวัดสกลนครนะขอให้สร้างเสร็จ
ขอให้สร้าง
สมบูรณ์ไม่ติดไม่ขัด
สมบูรณ์ ไม่ผิดไม่ขาด
อยู่แล้วเจริญก้าวหน้า
อยู่และเจริญก้าวหน้า
มั่งมีเงินทอง
มั่งมีเงินทอง
ไม่เจ็บไม่ไข้
ไม่เจ็บไม่ไข้
มีความสุข
มีความสุข
ต่อไปเถิดแค่นี้เดี๋ยว ตัดนี้เลย เครื่องเส้นปักเครื่องเส้นเลยนะ อย่าปักทุกอย่างเลย นะ เรื่อยเรื่อย ปักไปเลยไล่ปักเลย ลมไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก เราจุดอะไรคือนู่นไอตัวไทยจริงๆไอตัวนู้น อันนี้เป็นแค่เป็นพิธีไงเงินทอง นะ นั่นคือเทียนเขาเรียกว่า เทียนชัย นะ เอาละ ทุกอย่าง เทียนจริงๆคือตัวนี้ เป็นของสรายุทธนาโศกและประพัชยาแสงประจักษ์ ปักเครื่องเส้นสังเวยบวงสรวงเทวดา ในงานพิธียกเสาเอกณบ้านสร้างใหม่ตำบลท่าทองอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ในวันเสาร์ที่ 18 มีนาคม 2566 แรม 12 ข้ามเดือน 4 ปีขาน
ที่เหลือไปไหนนะ
ภูมิปาโรเลิกเหนือปักให้หมดแล้วนะ
เหลือ
เลิกแห่งแผ่นดินสร้างบ้าน นะแผ่นดิน เทสาตีเลิกข้ามถิ่นตอนนี้ข้ามไปอยู่ต่างประเทศวันลอยคือวันคล่องตัวสะดวกไม่ติดไม่ขัด นะ ปักซ้ำไม่เป็นไรนะนี่อันนี้เนี่ยข้าวต้มมัด นะ ปักซ้ำไม่เลยขนมข้าวเหนียวอะไร นะไปให้หมดดอกเลยแล้วก็ไปนั่งสายสิญจน์นู่นเดี๋ยวจะ นะ นั่งนะแล้วก็พันตาอเวขิตจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจะรูเปขิริสิขะระตเตจันตลิเควิมานเนทีเประเทจะคาเมตรุวนคะเนเคหะวัตถุภิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชลัสวิสเมยักขคันพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวระจะนังสาธุโวเมสุนันตุ ธัมมสวนการโรอะยัมภพันตา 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 นะโม นมัสสิตวา ข้าแต่พระศรีตรีพิธีพิสิทธิ์ สุทนวางที่คุณอดุลยเทพ มหิทธิสราธิบดี บรมปรเมศสุรศัพท์วรสฤษดิ์ดำรงศักดิ์และเอกอัครวัชรหัตถ์วัชรินทร์ปิ่นสุทัศน์ ทิพยเทวราช และอมรนิวาสสัปดาพิธีเลิกในภูมิโลกนี้ ตกในวันที่เสาร์ 18 มีนาคม 2566 แรม 12 ค่ำเดือน 4 ปีขานภูมิปาโรเลิก เทสาตีเลิก วันลอย การละบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะทำพีกรรม บูชายาคพิธี ตามคติประเพณีบรรพวิสัยจารีตโบราณ ขอเดชานุภาพอภินิหารสัพพะอำนาจธรรมสุจริต มหิทธิเทพเทวดาทุกพระองค์จงประสาทประสิทธิ์กิจพิธียกเสาเอก บ้านสร้างใหม่ตำบลธาตุทองอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร โดย คุณสรายุทธนาโศก ประพัชยาแสงประจักษ์โดยพ่อใหญ่พัสกรนาโศก และคุณแม่นวลละอองนาโศก คุณพ่อใหญ่พัสกรนาโศกเป็นผู้แทนประธานในพิธีวันนี้ ขอพิธีในวันนี้โดยอิสรานุภาพ ขอพรท้าวศาสนัยเทวราชอิสโกสา ขอพรปาราธิวรสิทธิ์ขอพรเทพเรืองฤทธิ์สถิตทิพยสถานทั่วอมรขันธ์สัพพะอนันต์จักรวาลภูมิภพ